อากาสานัญจายตนะทำสมาธิ8ระดับแรก ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาธิ8ขั้นตอนนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน การรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย พระองค์บอกว่าเป็นห้วงบุญห้วงกุศลอันยิ่งใหญ่ นับประมาณไม่ได้ การเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายคตาสติ การเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันนี้อยากให้พวกเราได้ฝึก ทำได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถทำได้หมด และเป็นเหตุให้เข้าสู่วิมุตติได้เลย ถ้าเราต้องการแค่ในทางโลกเนี่ย สมปรารถนาทางโลก ทำแค่5อย่าง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา หรือเว้นสุตตะอันก็ยังได้ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ก็ยังได้ความสมปรารถนาในทางโลก ที่พระเจ้าตรัสว่าธรรม4ประการอันน่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาในโลกเนี่ย ก็คือ1โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม 2ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย อย่างที่3เนี่ยขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน ใครอยากอายุสั้นมั่งไม่มีใช่ไหม ทุกคนยังไม่อยากตายอยากอายุยืน นะ อย่างที่4เมื่อตายแล้วขอเราเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรม4ประการที่ปรารถนากันในโลก จะสำเร็จด้วยธรรม4ประการ คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่4ตัวนี้ เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลก แต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึ่ง จะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตติหลุดพ้น นะ คือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสวะ อาสวะขยญาณ ไปได้ถึงนั้น นะ ดังนั้นการสิ้นอาสวะ หรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียว นี้เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลย ให้โยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้ มันได้มาด้วยการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ เช่นการไม่เบียดเบียนสัตว์ นะ การไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ การมีอายุยืน ต้องสร้างอย่างนี้ ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่าเอ้ยฉันอยากอายุยืน นะ แล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้อง เหตุแห่งการอายุยืน ในแบบ ธรรมดาทั่วๆไปมีอะไรอีกเช่นว่าพระองค์บอกว่า ให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย นะ ให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเอง และให้รู้ประมาณในความสบาย อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองมาก ทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วย ในความพอดีนะ แล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่า ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อย่าใส่จนเต็ม นะ นี่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมด นะ อาหารจะย่อยง่ายอาพาธจะน้อย การภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดี การเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยเกื้อกูลต่อการเจริญภาวนา นะ นี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏฐธรรม อยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุข เอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้ นะวันนี้มาเอาองค์ความรู้ของพระศาสดากันนะ จะได้เลือกดำเนินชีวิตได้ นะ จะได้เจริญทั้งทางโลกแล้วเจริญทั้งทางธรรมไปควบคู่กัน ทีนี้คนบางคนเนี่ยพระนางมัลลิกาเนี่ยบ่นกับพระพุทธเจ้า เมื่อตัวเองเนี่ยรวยแต่ไม่สวย ทีนี้สวยจะทำยังไง พระองค์บอกว่า มัลลิกาเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนพวกนี้จะเป็นคนมีรูปงาม ผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก นะพวกนี้จะสวย นะ ส่วนการได้มาซึ่งโภคะก็ อย่างที่บอก <coughs> ศรัทธาศีล จาคะปัญญาเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภคะทั้งสิ้น และในพระสูตรนี้ก็บอกเหตุให้ได้มาซึ่งโภคะคือการ เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ แต่ถ้าโยมให้ทานอย่างนี้แล้ว แต่กลับเป็นผู้ทุศีล พระศาสดาบอก กรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะ พวกเราจะไปเกิดเป็นสหายแห่งสุนัขสหายแห่งช้าง ไปเป็นเดรัจฉานเนี่ย แต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน เพราะโยมให้ทานแต่โยมทุศีล เนี่ยในหนังสือเรื่องทานมีบอกไว้ นะ ในหนังสือเรื่องภพภูมิก็มีบอกไว้ให้ เรามีผู้นำที่เก่งที่สุดเป็นสัพพัญญูเนี่ย ขอให้ช่วย กันใช้องค์ความรู้ของท่านด้วย นะนำพาชีวิต ก็จะทำให้ชีวิตของเราราบรื่น นะ อาตมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยคิดว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยคงสอนแต่เรื่องการหลุดพ้นอย่างเดียว ถ้าจะรวยเนี่ยต้องไปบน นะ จะต้องไปบวงสรวงจะต้องไปบูชาเทพเทวดาองค์นั้นองค์นี้ อันนี้เป็นความเห็นที่ผิด พระเจ้าบอกเลยว่า สมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดเนี่ย เป็นคนบอดไร้จักขุ ไม่รู้เหตุปัจจัยจริงๆว่า ทำยังไงถึงรวย นะทำยังไงถึงได้มาซึ่งโภคทรัพย์ เขาก็เลยไปสอน การ บูชา การบวงสรวงนะ การบูชาการบวงสรวงต่างๆเนี่ย มีผลเหมือนกัน แต่มีโอกาสที่จะมีผลนำพาไปอบายทุคติวินิบาตนรกได้ ถ้าการบูชานั้น ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตาย แต่ถ้าการบูชานั้นไม่ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายการบูชานั้น ยังมีโอกาสเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่ยังไม่ได้ถึงความเป็นอริยะ ถ้าเป็นอริยะแล้วเนี่ยจะต้อง เข้ามาสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นหนึ่งเดียว ถึงจะได้ความเป็นอริยะขึ้นมานะ ปุถุชนกับอริยะเนี่ยวัดกันที่ไหน พระศาสดาบอกว่าวัดกันที่การรู้อริยสัจสี่ ความเป็นอริยะความประเสริฐเนี่ย ประเสริฐเพราะอะไร ประเสริฐเพราะว่ารู้หนทางเข้าถึงความไม่ตายได้ ศาสตร์ทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยังไม่สามารถ นำพาเราให้พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ พระองค์จึงตรัสศาสตร์ทั้งหลายในโลกว่าเป็นศาสตร์ของปุถุชน ไม่ใช่ของอริยะนะ ศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ตรัสไว้ในเรื่องของอนุตตริยะ6ประการ นะ สิกานุตตริยะการศึกษาที่ประเสริฐเป็นอย่างไรก็คือศึกษาคำของพระองค์นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราศรัทธาถูกต้อง อันนี้เราชื่อว่าเรามีทรัพย์ผ่านไปหนึ่งแล้ว นะ มีศรัทธามีศีล ศีลนี้พระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า การมีสุตตะอันที่สาม นะสุตตะก็คือคำสอนของตถาคต เป็นผู้สั่งสมสุตตะมาก ฟังมากจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ จาคะ การเสียสละ การแบ่งปัน การให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่ การวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ถ้าเรามีการให้โดยที่เรา วางจิตแบบอื่นเนี่ย พระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่า เราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ส่วนใหญ่จาคะการเสียสละการให้ของเราเนี่ย มีการวางจิตหลายแบบ ดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทาน โยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้น มีค่อนข้างมาก พระศาสดาตรัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ การวางจิตแบบนี้ จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะ กลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ เราให้ทานแบบไหน หวังผลกันไหม มีจิตผูกพันไหม มุ่งการสั่งสมหรือเปล่า ปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะนี่คือผลใหญ่แค่นั้น แต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี นะ เป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนะ ไม่ว่าเราจะวางจิต แบบอื่นเช่นว่า คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ เชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจนี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกัน นะให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอ แค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ไม่ได้ความเป็นอริยะ ดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริง ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้อง คนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วย คนวางจิตไม่ถูก ยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลย ทั้งที่มีการให้เหมือนกัน นะ ดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่คือสิ่งที่เราไม่ ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อน ว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริยบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้อง เป็นถึงอนาคามีนะ บางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังกันมาว่า เป็นอริยบุคคลเนี่ยยาก นะ ก็พูดกันไป แต่ไม่ได้ มาดูว่าพระศาสดานั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตละความตระหนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ เราไม่เคยวางจิตแบบนี้ เราลองคิดดูว่าเรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราจะวางจิตละความตระหนี่เราจะทำยังไง ก็ไม่ง่ายนะ วิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่าโยมหวังผลเมื่อไหร่ หรือคิดในแง่มุมที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย ตัดความคิดนั้นไปซะ เดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินเอง นะ ดังนั้นในการคิดทุกแบบ วางไปซะ <coughs> มันจะมีการวางความคิดอีกหลายอย่าง นะ เนี่ยถ้าใคร ได้หนังสือเรื่องทานไป พระองค์บอกว่า คนบางคนเนี่ยหวังได้จึงให้ทาน นะ ภิกขุทั้งหลายการให้8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการอย่างไรคือ 1. บางคนหวังได้จึงให้ทาน ให้ทานเพราะหวังได้ นะลองดูจิตตัวเอง ในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหม อย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัว นะอันนี้ก็มี ลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะ การให้ทานของเรามีหลายแบบ สามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว เขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบ นะ สี่พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่า <coughs> เขาจะให้เราตอบแทน อันที่ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดี อันที่หก บางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่า เราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่า อีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะ เมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป พวกนี้อยากได้ชื่อเสียง นะ ก็เลยให้ทานเห็นไหม โยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดนะ เวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไป เราจะให้ทานเพราะเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต เรามีมากแล้ว เรารู้สึกว่าหวงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ ละเลยสละละความตระหนี่นะ ทุกครั้งที่มีการให้ พระองค์เรียกการให้ทานแบบนี้ว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต นะ พระองค์มีตรัสบอกอีกนัยยะอีก บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน พวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้นะ บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัว นะ เยอะมากเลย นะ มีการให้ทานในลักษณะแบบว่า ผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรา มาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน เอากินข้าวกันไหมเอาผลไม้เอาอะไรต่ออะไรมาต้อนรับกับสู้นี้ให้ทาน นะ ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ญาติพี่น้องเราจะไปเอาเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ย เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทาน เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลย มีการสละมีการละ นะ การให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะหิ้วกระชงกระเช้าผลหมากรากไม้เอาอาหารไปให้ คนป่วยนะ นี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> ให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่า โอ้เขากำลังเกิดทุกข์พิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันนะ นี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะ ดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ เราให้ทาน เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมมีการให้ทานแบบนี้ บวกกับ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่คุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ ตรัสไว้กับช่างไม้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ โยมเป็นโสดาบัน อันนั้นโสดาบันเนี่ยมีหลายนัยยะนะ ไปดูกันดีๆ รวบรวมไว้ให้แล้ว50กว่านัยยะ เวลาบอกว่าโสดาบันยากหรือง่ายอย่าไปนั่งคิดเอง ต้องดูว่าพระศาสดาตรัสไว้อย่างไร นะ50กว่านัยยะ ในการตรวจสอบ ความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง <coughs> ทำไมจะต้องเป็นโสดาบันด้วย เราเจริญในชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย โยมบอกโยมต้องการความเจริญในชีวิต เอาชาตินี้แหละเจริญ โอเคชาตินี้เจริญ มีศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญา เจริญแน่ นะ แต่หลังจากเจริญแล้วเป็นยังไง เวลาเรา70 80 90 ปี100 ปี เตรียมตัวตายแล้วนะ และเคยรู้ไหมว่าหลังจากตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปไหนต่อ <coughs> ไปไหนดีเยอะ ส่วนใหญ่จะไปไหน ทราบไหม ถ้าเรา ความเห็นที่เรามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราคิดเอง สองฟังเขามา หรือว่าสามฟังพระพุทธเจ้า มันก็มีอยู่สามช้อยหลักๆนะ แต่นี้ถ้า โยมวางความเห็นตัวเองไปก่อน ว่าตายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหน วางความเห็นของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า ลองมาฟังพระพุทธเจ้า ผู้เจ้าตรัสไว้พุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ซึ่ง ตกทอดมา 2,000 กว่าปีเนี่ย นะ พระองค์ตรัสว่ามนุษย์เนี่ย ส่วนใหญ่ ที่ตายแล้ว แล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือน้อยมาก พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บกับผืนดินทั้งโลกเนี่ย ในมหาปฐพีอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่า ดินในมหาปฐพีมากกว่า ไอ้ที่ปลายเล็บเนี่ยเทียบไม่ได้ พระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีก เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี เชื่อว่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะ ไม่เคยได้ทราบพระสูตรนี้แน่นอน นะ